สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันกับเอิงอีกแล้วที่ช่อง Cha- Oengoei ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เอิงต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆที่ห่างหายไปประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเอิงติดภารกิจในเรื่องของงานที่หนักมากๆนะคะ เป็นสัปดาห์ที่บู๊ล้างผลาญมากๆ ทำให้หมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะคะ ที่จะมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เห็นจากปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วว่าเอิงจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะสำหรับตัวที่เอิงจะเอามาพูดถึงในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นรองพื้นจาก sivanna นะคะ รุ่น cocoa beans matte velvet Super Coverage Foundation นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นรองพื้นเนื้อแมทที่มีกลิ่นอายของโกโก้ด้วยนะคะทำให้เอิงเนี่ยเกิดความสนใจแล้วก็อยากจะเอามาลองเล่นดูนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเอิงสอยมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้นำมาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ สำหรับสีที่เอิงเอามานะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ซึ่งเขามีด้วยกันทั้งหมด สาม เบอร์ เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สาม นะคะ เฉดเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นี่คือขาวไปเลยนะคะ เบอร์ ศูนย์สอง เนี่ยยังก้ำกึ่งว่าเอิงจะใช้ได้ไม่ใช้ได้นะคะ ก็ยังมีความขาวอยู่นะคะ ส่วนเบอร์ ศูนย์สาม เนี่ยเขาบอกว่าสำหรับคนสีผิวเข้ม ซึ่งเอิงก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ เอิงมีความรู้สึกว่ารองพื้นเขาทำสีเฉดออกมาได้ค่อนข้างขาวอะค่ะสำหรับคนผิวขาวอย่างเอิงเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าคนที่สีผิวเข้มลงไปเนี่ยเอิงนี้เอิงต้องขออภัยด้วยนะคะ เอิงไม่แน่ใจจริงๆว่าเฉดสีเนี่ยมันตรงกับเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ แกะมาด้านในนะคะ ก็จะเจอกับรองพื้นแบบนี้นะคะ อยู่ในรูปแบบ หลอดแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เอิงจะมาทาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวจะขอตัดคลิปไปที่หน้าสดนะคะ เพราะว่าเอิงไม่อยากเปิดตัวคลิปด้วยหน้าสดอีกแล้วนะคะ กลัวเพื่อนๆจะเบื่อกันเนาะ ก็จะพยายามสลับสลับปรับเปลี่ยนพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าทารองพื้นตัวนี้แล้วจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ตัดมาที่หน้าสดนะคะ ก็เดี๋ยวเอิงจะลองตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเอิงจะลองบีบเนื้อผลิตภัณฑ์ออกมาสวอตที่หลังมือให้ดูก่อนนะคะ นี่เนื้อผลิตภัณฑ์เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่อนข้างมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีความขาวมากถ้าเทียบกับมือเอิงนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ไม่อยากจะนึกเลยว่าเบอร์ ศูนย์หนึ่ง จะขาวขนาดไหนนะคะ ก็ตัวเนื้อนะคะมีความ smooth เกลี่ยง่ายนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกเอิงนะ มันค่อนข้างที่จะมีความ หนักนิดหนึ่งนะคะ มีความหนานิดหนึ่ง ถ้า blend เนี่ยดีๆ คือต้องแบบเกลี่ยให้บางที่สุดถ้าจะใช้ใน everyday look นะคะสำหรับตัวเอิงนะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเอิงไม่ได้เป็นคนที่แต่งหน้าจัดจ้านนะคะ ในชีวิตประจำวัน เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเรียบเนียนเลยนะคะ สภาพผิวของเอิงตอนนี้นะคะ สิวที่เคยเป็นเนี่ยก็คือหายแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีรอยแดงแบบนี้นะคะ ประปรายอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นสิวหัวช้างตรงจมูกตรงนี้นะคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดจากอะไร แต่ก็ถ้าตามประสบการณ์คือเดี๋ยวมันก็หายเองนะคะ คือสิวทั้งหมดที่ขึ้นในหน้าเอิงเนี่ยเอิงไม่เคยรักษาเลย เพราะว่าเอิงจำได้ว่าช่วงที่เอิงเป็นสิวหนักๆแล้วเอิงเครียดกับมันเนี่ย เอิงพยายามที่จะรักษาแต่สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้นก็เลยปล่อยวางเรื่องสิวนะคะ เพราะว่าในการทำงานของเอิงเนี่ยมันก็ มีความเสี่ยงที่จะเกิดสิวอยู่แล้วทั้งฝุ่นทั้งสารเคมีทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่น เอิงก็เลยโอเครับได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ในเรื่องของการทำความสะอาดผิวนะ ถ้าเราทำความสะอาดผิวดี เรื่องสิวเรื่องอะไรพวกนี้ก็จะช่วยไปได้เยอะเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเอิงจะลองให้ดูหนึ่งฝั่งนะคะ เดี๋ยวเอิงเลือกเป็นฝั่งนี้ วันนี้เอิงจะขอใช้มือนะคะในการ ทารองพื้นนะคะ เพราะว่ารู้สึก ไม่ได้ใช้มือมานานแล้ว แล้วก็ ขาวมาก ขาวมากอะทุกคน เห็นปะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึง อ้ออีกอันหนึ่งนะคะ ตัวเนี้ยทาง sivanna เขาเคลมในเรื่องของกลิ่นมา เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง คือกลิ่นอะมันเป็นกลิ่นแบบว่าโกโก้นะคะ ผสมมา เอิงคิดว่าเขาน่าจะพยายามที่จะปรับปรุงในเรื่องกลิ่นของรองพื้นเขานะคะ เพราะว่าเอิงดูหลายๆคนที่เขารีวิวเนี่ยเขาจะพูดในเรื่องกลิ่นของ sivanna ซึ่งเป็นกลิ่นแบบ original ของครีมรองพื้นเลยคือ ไม่ได้มีการแบบปรับแต่งกลิ่นอะไรในส่วนนั้นเลยนะคะ คิดว่า sivanna เขาน่าจะพยายามพัฒนาในส่วนนี้แหละ แต่แบบ รู้สึกว่ากลิ่นมันแรงไปนะคะทุกคน อันนี้คือเป็น layer บางๆนะคะ เออพยายามเกลี่ยให้บางที่สุด เพราะว่าเอออยากจะจำลองสถานการณ์แล้วก็การใช้ชีวิตจริงนะคะ เวลาทาอะไรพวกเนี้ย ไม่อยากให้แบบ หนักหนาเกินไปนะคะ จะลองบิวเพิ่มเพื่อให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะ ก็จะ เน้นไปตรงบริเวณที่ มันมีรอยเยอะๆตรงนี้ นะคะ เนื้อเขาค่อนข้างที่จะแห้งง่ายนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาทาเนี่ยต้อง เร่งมือหน่อย หรือว่าถ้าใครยังทาไม่คล่องเนี่ยแนะนำเหมือนเอิงก็คือทาทีละฝั่งนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยมีความแบบ matte matte เลย คือกลายเป็นแบบว่าแห้งไปเลยนะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ก็ฝั่งที่ทานะคะ กับฝั่งที่ยังไม่ได้ทา ก็จะมีความเรียบเนียนขึ้นมานะคะ แล้วก็มีการปกปิดที่เพิ่มขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นเพราะเอิงเนี่ยไม่ได้แบบบิ้วหนักนะคะ แต่ว่าส่วนตัวสำหรับการทารองพื้นที่ layer ประมาณนี้เอิงคือโอเคละ accept แล้วนะคะ คือไม่ได้ดูแบบหนาโบ๊ะมากจนเกินไปนะคะ คืออย่างน้อยอ่ะอยากให้หน้าได้หายใจบ้างนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเอิงจะทารองพื้นให้ทั่วทั้งหน้าเลยนะคะ จะได้เริ่มแต่งหน้าเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะคะ หิวข้าวแล้วนะคะทุกคน ทาเต็มหน้าแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นหน้าลอยเนาะ เอาละก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับรองพื้น sivanna รุ่นใหม่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอิญจะไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือต่อแล้วก็ไปคุยท้ายคลิปนะคะ ค่ะ ตอนนี้เอิญก็ไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็ความรู้สึกที่ได้ใช้นะคะ เมื่อกี้ที่ไปแต่งหน้ามาเนี่ยจะเห็นว่าตรงปีกจมูกอะทุกคนมันแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นขุยอะค่ะ มีแบบว่ารองพื้นลอกออกมานิดหน่อย อาจจะเป็นว่าช่วงนี้มันเป็นอากาศที่เย็นขึ้นนะคะทำให้แบบรองพื้นที่เขาเคลมว่าเป็นเนื้อแมทคุมมันกันเหงื่ออะไรพวกเนี้ย พอมันมาเจอสภาพอากาศที่หนาวแล้วก็ผิวของเราเนี่ยแห้งขึ้น มันก็เลยอาจจะปรากฏเป็นขุยนะคะ โดยรวมของรองพื้นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเออจะขอสรุปเป็นข้อๆไปเลยเนาะ อันดับแรกเลยค่ะ เรื่องของราคานะคะ ราคาของรองพื้นตัวนี้เท่าที่เอิงได้ search หามันอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยที่ว่าจะไปเจอที่ราคาเท่าไหร่ อันนี้เอิงไม่ขอ fix เรื่องของราคานะคะ อย่างที่สองเลยคือเรื่องของเนื้อผลิตภัณฑ์ เนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ มีความเกลี่ยง่าย smooth นะคะ แล้วก็ให้ความเป็นแบบ feeling ที่ matte จริงๆนะคะ matte ชนิดที่ว่าควรใช้กับ อากาศที่ร้อนกว่านี้นะคะ ไม่ใช่ใช้ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นนะคะ อันนี้คือเข้าใจนะว่าทาง sivanna เนี่ยพยายามที่จะปรับปรุงในเรื่องของกลิ่นนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกเนี่ยเอิงว่ามันกลิ่นมันแรงไป มันแรงชนิดที่ว่าเฮ้ยเหมือนเอาโกโก้ค่ะเทลงไปในแบบเนื้อรองพื้นเลยนะคะ ซึ่งเอิงบอกแล้วว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่กินนะคะโกโก้ เพราะว่า เอิงอะทำงานหนักนะคะ แล้วก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพอมันมาอยู่ในเนื้อของรองพื้นแล้วกลิ่นแรงขนาดนี้เออมีความรู้สึกว่ามันมันเวียนหัวอะค่ะ พอทาไปทามาแล้วมันรู้สึกว่าเวียนหัว มันมีความรู้สึกเหมือนเอิงกำลังเอาน้ำโกโก้มาทาหน้า เพราะฉะนั้นเวลาทาเอิงก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ในเรื่องของการปกปิดนะคะสำหรับคนที่แต่งหน้าจัดจ้านเนี่ยเอิงมองว่าถ้า build layer เพิ่มมันก็อาจจะปกปิดได้มากกว่านี้ แต่ว่าส่วนตัวของเอิงเนี่ยเอิงมองว่าเอิงไม่ได้เป็นคนที่แต่งหน้าเยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเอิง build layer ของรองพื้นที่มันหนาเกินไป แล้วเอิงแต่งแบบแต่งตาแต่งปากแต่งแก้มแค่นี้มันอาจจะดูแบบเวอร์เกินไปนะคะ อันสุดท้ายในเรื่องของสีนะคะ สีที่เอิงเอามาเนี่ยเป็นเบอร์ศูนย์สอง แต่ว่าในความรู้สึกเนี่ยมันยังให้ความ ขาวอยู่ แต่ว่าพอทาเนี่ยมันก็พอดีกับผิวนะคะ แต่ว่าเอิงมองในเรื่องของคนทั่วๆไปที่เขามีสีผิวที่เข้มกว่าเอิงนะคะ รองพื้นพวก sivanna odbo หรืออะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ขาวเกินไปสำหรับผิวคนไทยเออว่างี้ดีกว่าเนาะ อยากจะให้ทางแบรนด์เนี่ยปรับปรุงเรื่องของสีนิดนึงนะคะ คือเฉดของเบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยของทุกรองพื้นไม่ว่าจะรองพื้นหรือแป้งก็ตามนะคะ ของสองแบรนด์นี้อยากให้ปรับเฉดลงนิดนึงให้มันแบบเข้ากับผิวคนไทยนะคะ โดยส่วนใหญ่เนาะ เอาล่ะวันนี้เอิงก็คงจะทำรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ พอดีว่าเที่ยงพอดีเดี๋ยวจะขอออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอิงนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากให้เอิงรีวิวอะไรสามารถแนะนำแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทั้งในใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าในแฟนเพจที่เอิงเพิ่งเริ่มสร้างขึ้นมานะคะ ตอนนี้คือเอิงพยายามที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ในเส้นทางนี้ ลิงก์ของแฟนเพจเอิงจะแปะไว้ให้นะคะที่ description box นะคะ ด้านกลางคลิปนี้นะคะ รบกวนเพื่อนๆนะคะ เข้าไปแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเอิงไม่มีเวลารีวิวในเชิงของคลิปวิดีโอเนี่ย เอิงจะพยายามรีวิวในรูปในรูปแบบของภาพนิ่งแทนนะคะสำหรับวันนี้เอิงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย